คุณครูก็จะมีสตอรี่ให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆตามหาภารกิจทั้งหมด สาม ภารกิจค่ะ อย่างภารกิจแรกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับร่างกายนะคะ แล้วก็บวกกับพยัญชนะไทยหรือว่าด้านภาษาของเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะมาเล่นเกม เช่น กระโดดบันไดงู ตามหาคำศัพท์ แล้วก็มีโยนโบลิ่ง เอ๊ะ หาพยัญชนะที่เราได้หรือเปล่านะ นอกจากจะมีภาษาไทยแล้วนะคะ ก็จะมีพวกคณิตศาสตร์ตัวเลขค่ะ อย่างเช่นเกมเมื่อกี้นะคะ ที่เด็กเล่นกันสนุกมากก็คือ ตามหาขาสัตว์กันค่ะ ขาสัตว์ตัวไหนหามาให้ได้ครบ สิบ ขา อู้เด็กๆทำได้เก่งกันมากเลยค่ะ นอกจากคณิตศาสตร์แล้วเด็กๆก็จะได้เล่นกับวิทยาศาสตร์การทดลองด้วยนะคะ อ่าก็จะมีการทดลองก็ใช้ของธรรมชาติเนี่ยค่ะมาทดลอง เช่นเด็กๆก็จะได้มาลองหาสีจากธรรมชาติ หาดอกไม้สีอะไรให้สีอะไร หรือว่าตามหากลิ่นของสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะนำมาโขลกๆแล้วดมกลิ่น เอ๊ะ กลิ่นนี้กลิ่นอะไรนะ เด็กๆจะมาตามหากันค่ะ กิจกรรมเหล่านี้นะคะ สามารถทำที่บ้านได้นะคะ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆ อย่างเช่น ดอกไม้ หรือว่าพืชสมุนไพรที่บ้านเป็นขิง เป็นข่า หรือว่าใช้ของที่เป็นขวดน้ำก็ได้ค่ะ เป็นลูกบอลทำโบลิ่งกัน หรือว่าการทดลองใช้น้ำยาล้างจาน แล้วก็สีเต้นระบำอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าใช้นมค่ะ เด็กๆก็จะสนุกกับสิ่งของเหล่านี้ภายในบ้านได้สนุกค่ะ ทำเป็นเกมสร้างเป็นสตอรี่ให้เด็กได้ค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง แล้วก็ตามหาสิ่งที่เราอยากรู้อย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆเขาจะชอบมากค่ะ